สวัสดีครับช่องมอร์แกน แชนแนลนะครับวันนี้จะมาชวนทุกคนทอดเฟรนช์ฟรายกล้วยน้ำว้ากันกินเล่นๆกันนะครับผม พอดี ซื้อกล้วยน้ำว้าแบบห่ามๆมาไว้นะครับกินวันละลูกสองลูกมันไม่ทันนะครับกินไม่ทัน นี่มันก็สุกแล้วนะครับ ก็เลยเอามาทอดกินนะครับ มาทอดกินแบบง่ายๆสไตล์มอร์แกน <laughs> กันนะครับทุกคน ถ้าแบบหามๆมาทอดนะคงจะดีกว่าเยอะครับ เนี่ย ใช้ใครถ้าใครมีแป้ง เนี่ยแป้งทอดกล้วยก็ซื้อกันมาทอดกินเลยก็ได้นะครับ แต่ผมไม่มีครับผมมีแค่แป้งขนมปังอเนกประสงค์นะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์เท่านั้นนะครับ กล้วย5ลูกนะครับผมเอากล้วยมา5ลูกนะครับมาหั่น กล้วย5ลูกมาหั่นแล้วก็ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ครับผสมกับน้ำเย็นจัดนะครับ เอามาสัก ไอ้นี่ครับแป้งอันหนึ่ง4ช้อนโต๊ะ มาผสมกับน้ำเย็นจัดแล้วก็เอามาหั่นกล้วยนะครับสไลด์กล้วยแล้วก็ สไลด์กล้วยครับตามชอบเอามาชุบแป้งแล้วก็ทอดกับน้ำมันร้อนๆเลยนะครับ <laughs> สรุปแล้วผลที่ออกมาก็คือว่านี่เลยครับ เนี่ยได้เลยนะครับ เนี่ย แป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ใช้แป้ง ชนิดยี่ห้อไหนก็ได้นะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ ผมมีเยอะโอ๊ย มันหนักครับมันหนักหกผมเปิดไม่ได้ ผมใช้ ตราว่าวนะครับทุกคนแป้งสาลีตราว่าว แป้งสาลีตราว่าวครับ ก็ได้แป้งสาลีที่ทำขนมปังนะอเนกประสงค์ ถ้าใครมีแป้งทอดกรอบ ที่ผสมกับไก่ผสมทอดปลาทอดไก่นี่ ก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคน อันนี้ผมทอดเสร็จแล้วก็มาชิมครับโรยแบบเฟรนช์ฟรายแบบโรยเกลือเลยครับ ถ้าจิ้มกับ ซอส ก็จับนี่ก็ซอสมะเขือเทศนี่ก็อร่อยไปเลยนะซอสพริกซอสมะเขือเทศนะครับ ดูบิกัด เฟรนช์ฟรายกล้วยนะครับทุกคนเฟรนช์ฟรายกล้วยสุก นี่เลยครับ กล้วยน้ำว้าสุกนะครับ เอาแบบหามๆก็ดีเหมือนกันนะถ้าจะทำอันนี้ผมสุกแล้วผมไม่รู้จะทำยังไงผมก็เลยทอดกินเลยซะเลยครับ ไม่ได้ใส่อะไรเลยครับแป้งสาลีอเนกประสงค์ที่ทำขนมปังอย่างเดียวกับน้ำเย็นแค่นั้นเองนะครับเอามาผสมผสมแล้วก็เอากล้วยมาชุบทอดนะครับ นี่สุกแล้วครับปิดได้เลยครับ เฟรนช์ฟราย กล้วยน้ำว้านะครับทำแบบเฟรนช์ฟรายกล้วยน้ำว้าไม่ได้ปรุงอะไรเลยครับน้ำตาลไม่ได้ใส่เกลือก็ไม่ได้ใส่นะครับ ใช้แค่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับกับน้ำเย็นๆเลยครับน้ำเปล่าเย็นๆเลยครับทอด เนี่ย หั่นแบบไหนก็แล้วแต่ตามสะดวกเลยครับ พอสุกแล้วโรยเกลือครับ หน่อยนึง โรยเกลือครับเขย่าเขย่าครับ นี่คือเฟรนช์ฟรายกล้วยทอดนะ <laughs> เฟรนช์ฟรายกล้วยสุกนะครับเมนูคิดเอานะครับทุกคน เฟรนช์ฟรายนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไฟไม่ได้เลยครับ เนี่ยเฟรนช์ฟรายกล้วยน้ำว้าเป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับทุกคน จะกินกับ ซอสมะเขือเทศก็ได้นะครับ จิ้มน้ำตรงน้ำเชื่อมน้ำ อะไรน้ำผึ้งก็ได้นะครับ แห้งไม่อมน้ำมันครับใช้แป้งทอดกรอบอเนกประสงค์แล้วก็ น้ำเย็นจัดนะครับถ้าใครมีแป้ง ทอดกรอบถ้าแป้งนี่นะครับแป้งขนมปังผมใช้แป้งขนมปังธรรมดาแป้งขนมปังอเนกประสงค์นะครับพูดผิด ถ้ามีใครแป้งทอดกรอบก็ผสมได้เลยนะครับเนี่ย ผสมทอดได้เลยครับ ถ้าไม่มีก็ใช้แป้งขนมปังอเนกประสงค์กับน้ำเย็นๆจัดนะครับใช้น้ำเย็นทอดนะครับน้ำเย็นผสมนะครับ ผสมทอด อร่อยเกลือแล้วอร่อยรสชาติดีเลยนะครับทุกคน อร่อยมากครับทุกคน อร่อยจริงๆเนี่ย ใครจะหั่นแบบบางก็ได้ครับกล้วยหั่นไป3ชิ้นนะครับแบบบางก็ได้ครับแต่ผมหั่นแบบ ผ่ากลางเลยครับผ่ากลางสี่แฉกนะครับ กล้วยสุกแล้วแต่ไม่อมน้ำมันนะครับเนี่ย ไม่อมน้ำมันนะครับ น้ำมันติดนิดหน่อย อร่อยเลยครับ อย่าโรยเกลือเยอะดิเค็ม เฟรนช์ฟราย ก็มีแต่ทอดผสมแป้ง ทอดกล้วยนะครับอะไรอ่ะ น้ำตาลกะทิเนาะ กากมะพร้าวอ่ะกาก ทอดกินมันจะอร่อยใส่งาใส่เนี่ยเนาะใส่งา อันนี้ทอดแบบง่ายๆกรอบไม่น่าเชื่อว่าจะกรอบ ทุกอย่างนะถ้าแป้งเราผสมอะไรก็ช่างแป้ง เอาน้ำเย็นผสมนะครับมันจะกรอบทุกอย่าง อิ่มท้อง ผม ปกตินะ ประเภทกล้วยผมชอบทุกอย่างเลยกล้วยฉาบกล้วยทอด กล้วยเชื่อม กล้วยปิ้ง กล้วยกวน <laughs> ชอบทุกอย่างเลยนะครับกล้วย <laughs> อะไรที่เป็นกล้วยกล้วยครับ ชอบขนมอะไรก็ชอบครับแต่ มันมามีอุปสรรคอยู่หนึ่งอย่างที่ผม ทำให้ไม่กินกล้วยทอดนะกล้วยที่เป็นกะทินะ เพราะเป็นภูมิแพ้นะครับแพ้กะทิของมันนะครับเลยกินไม่ได้เลยอดเลยก็ต้องทำกินแบบประมาณนี้ครับ กล้วยฉาบได้ครับ กล้วยตาก กล้วยสุกธรรมดากินนะครับ กล้วยฉาบกล้วยตาก กล้วยทอดแบบนี้แหละ ถ้าอะไรที่กล้วยผสมกะทิเนี่ยผมหมดเลยอดเลยครับ ผมก็เลยต้องกินแบบนี้นะครับ ได้เหมือนกันเดี๋ยววันหลังจะเอา แป้งทอดกรอบมาผสมมันน่าจะอร่อยกว่า หรือไม่ต่างกันก็ไม่รู้ต้องเอาแบบหามๆหน่อยเอากล้วยแบบหามๆนะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยครับแป้งเพราะว่ากล้วยมันหวานอยู่แล้ว กล้วยเพราะว่ากล้วยผมมันสุก <laughs> กล้วยที่ทำมันสุก สุกจนงอมอันนี้เลยครับ สุกจนงอมแล้วแบบว่ามัน นุ่มแล้วครับ ครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครสนใจก็ลอง ทอดกินดูนะมีกล้วยเยอะแยะ ไม่ต้องลงทุนซื้อ ถ้าไม่มีกะทิในสวนไม่ต้องลงทุนซื้อกะทิ มะพร้าวขูด <laughs> งาพวกนี้อีกมันเปลืองครับ แป้งอะไรกล้วยก็ได้เรามีแป้งอเนกประสงค์อยู่ในบ้านก็ผสมคลุกทำดูอย่างผมนี้ก็ได้ครับ รับรองอร่อยชัวร์แน่นอนครับผมบ๊ายบายครับ